สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยังคงเป็นคลิปต่อเนื่อง ในเรื่องของการติววิชาฟิสิกส์ชั้นม.ต้นเพื่อสอบเข้า ม.สี่ นะ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของแรงเสียดทานค่ะ หลายคนคง รู้จักในเรื่องของแรงเสียดทานแล้วนะ เรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ แรงเสียดทานเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ มันจะเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุเสมอเนาะ แรงเสียดทานใช้สัญลักษณ์เป็นตัวนี้นะ ก็คือตัว F เล็กนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตัน แรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุ หรือมีทิศตรงข้ามกับทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุ ถ้าเราดูในรูปเนี่ย เราจะเห็นว่าเราออกแรงดึง F ไปทางด้านขวา เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเนี่ยทิศตรงข้ามกับแรงดึง ก็จะมีทิศไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะ แรงเสียดทานเราแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือแรงเสียดทานสถิต static friction นะคะ สัญลักษณ์ก็คือ เอฟ เอส เป็นแรงเสียดทานขณะที่วัตถุหยุดนิ่งเนาะ ส่วนอีกแรงหนึ่ง แรงเสียดทานจลน์ kinetic friction เอฟ เค คือแรงเสียดทานขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ ทีนี้ถ้าเรามาดูสูตรนิดนึง แรงเสียดทานสถิต เอฟ เอส เท่ากับ มิว เอส คูณ เอ็น แรงเสียดทานจลน์เท่ากับ เอฟ เค คูณ มิว เค เอ็น เนาะ ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างแรงเสียดทานกับน้ำหนักของวัตถุ เราจะได้ว่ายังไง ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีวัตถุอยู่ เรามีวัตถุอยู่ตรงนี้นะ สมมติว่าคุณมีมีก้อนวัตถุอยู่ก้อนหนึ่ง เราออกแรงดึงโดยใช้เครื่องชั่งสปริง วัตถุหนึ่งก้อนออกแรงได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วเราเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นวัตถุก้อนที่สอง อ่ะ ก็วางซ้อนกันไปเงี้ย วัตถุก้อนที่สอง อ่ะ วัตถุก้อนที่หนึ่ง ออกแรงเป็น เอฟ หนึ่ง ได้เท่าไหร่ วัตถุก้อนที่สอง ปึ๊บ ออกแรงเป็น เอฟ สอง ได้เท่าไหร่ ปึ๊บ ใส่ไปอีกวัตถุก้อนที่สาม ออกแรงดึงได้เท่าไหร่ ทีนี้เด็กๆดูว่าถ้าวัตถุก้อนที่หนึ่ง แล้วถ้าเพิ่มเป็นสองก้อนสามก้อนเนี่ย แรงดึงมันน่าจะเป็นยังไง แรงดึงมันก็น่าจะ อ่า แรงดึงมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นกราฟความสัมพันธ์มันก็จะเป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้ อ่า ก็คือเมื่อน้ำหนักเพิ่มขึ้น แรงเสียดทานเพิ่มขึ้น แรงดึงก็เพิ่มขึ้นนะ ทีนี้มาดูกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงเสียดทานกับแรงดึงเกิดอะไรขึ้น ก็คือเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าเรามีวัตถุ อยู่หนึ่งก้อนแบบนี้ อ่า มีวัตถุก้อนสี่เหลี่ยม ออกแรงดึง อันนี้เป็นปึ๊บ โดยใช้เครื่องชั่งสปริงเนาะ เราจะออกแรงค่อยๆออกแรง นะ จากหยุดนิ่งแบบนี้นะคะ จนกระทั่งวัตถุมัน เคลื่อนที่ เริ่มเคลื่อนที่แล้วมันก็เคลื่อนที่ไป เราจะเห็นว่า อ่า ถ้าเราพิจารณาขณะที่วัตถุหยุดนิ่งก็คือมันจะมีแรงเสียดทานสถิตเนาะ แรงเสียดทานสถิตเนี่ย มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เรื่อยๆ อุ้ย ขออภัย ปึ๊บ มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามแรงดึงที่เราออกแรงดึง ปึ๊บ แล้วมีจุดหนึ่ง ที่วัตถุจะเริ่มขยับ ตรงนี้นะคะ จะเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุด อ่า หลังจากนั้น พอเรา ออกแรงดึง เพื่อให้วัตถุมัน อ่า เคลื่อนที่นะคะ เราพบว่า แรงเสียดทานขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ย อ่า ถ้าเราออกแรงให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะ แรงเสียดทานตรงนี้ นะคะ ก็จะคงที่ ตรงนี้เราจะได้ว่า อะไรเอ่ย ช่วงแรก จะเป็นช่วงที่วัตถุ หยุดนิ่ง ตรงนี้วัตถุยังหยุดนิ่งอยู่ เห็นไหมเรา วัตถุ หยุดนิ่ง อืม ขอเลื่อนมาตรงนี้นิดหนึ่ง อันนี้คือ อุ้ย อันนี้คือตอนที่วัตถุเขาหยุดนิ่ง อ้าว เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> อันนี้คือตอนที่วัตถุหยุดนิ่ง อ่า แรงเสียดทานก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้เลย ช่วงที่สอง ช่วงหลังก็คือช่วงที่ วัตถุเคลื่อนที่ แต่ในกรณีนี้เราจะให้มันมี ความเร็วคงที่ อ่า อืม แรงเสียดทานสถิตก็จะคงที่ด้วย เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราพิจารณาเนี่ย เราจะสรุปได้ว่า เราจะสรุปได้ว่าอะไรบ้าง เด็กๆดูจากกราฟสิ แรงเสียดทาน อ่า ขออนุญาตเขียนตรงนี้นิดนึงนะ อ่า แรงเสียดทานสถิตเนี่ย มันจะ มีได้หลายค่า ถูกไหม และแรงเสียดทานสถิตสูงสุด มันจะมีค่ามากกว่าแรงเสียดทานขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ ข้อที่สองก็คือแรงเสียดทานขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ก็คือแรงเสียดทานจนจะ อ่า อันนี้คือในกรณีที่วัตถุมีความเร็วคงที่นะคะ วัตถุมีความเร็วคงที่ แรงเสียดทานสถิตขณะที่วัตถุมีความเร็วคงที่จะมีได้ค่าเดียวนะ มันจะไม่เหมือนกันนะ เราจะเห็นว่าแรงเสียดทานสถิตเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากศูนย์ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุด แต่ตรงนี้แรงเสียดทานจนวัตถุเคลื่อนที่มาละนะคะ เส้นนี้ก็จะลดลงนิดหนึ่ง โอเคเนาะ ประมาณนี้นะคะ แรงเสียดทาน เด็กๆจำสูตรให้ได้นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าไปคำนวณเรื่องแรงเสียดทานกันค่ะ